พี่ฝนคะ ประจำเดือนหนูมาไม่ตรงกันค่ะ ปกติมันจะมาทุกวันที่ยี่สิบ แต่นี่มันยังไม่มาเลยอะค่ะ เมนเราจะไม่มาตรงกันทุกเดือนนะคะ มันก็คาดเคลื่อนได้ค่ะ มาต้นเดือนกลางเดือนปลายเดือน เดือนที่แล้วมาวันที่ ยี่สิบ เดือนนี้อาจจะมาวันที่ สามสิบ เดือนหน้าอาจจะมาวันที่ สาม มันเป็นเรื่องปกติค่ะ พี่ฝนคะ ทำไมประจำเดือนมาไม่ตรงวันกันล่ะคะ บางครั้งก็ตรง บางครั้งก็ไม่ตรง มันทำให้หนูปวดท้องมากๆเลยอะค่ะ เมนมันมาไม่ตรงกันนะคะ ถ้าหนูปวดท้องหนูกินน้ำอุ่น ใช้ถุงน้ำร้อนประคบค่ะ พี่ฝนคะ เมนหนูไม่มาหนึ่งเดือนแล้วอะค่ะ แต่มีอะไรสีแดงๆน้ำตาไหลออกมาค่ะ นั่นคือเมนค่ะ พี่ฝนคะ เมนหนูไม่มาสองเดือน หนูจะเป็นอะไรไหมคะ เมนไม่มาบ่งบอกสุขภาพไม่ดีค่ะ พี่ฝนคะ เมนหนูไม่มาสี่เดือนแล้วค่ะ หนูไม่เคยมีพสพกับใครเลยนะคะ หนูต้องทำยังไงดีอะคะ หนูเครียดมากๆเลยอะค่ะ หนูก็กลับมาใส่ใจดูแลสุขภาพตัวเองนิดนึงนะคะ เมนหนูจะได้มาตามปกติค่ะ พี่ฝนคะ ประจำเดือนหนูไม่มา ห้าหก เดือนแล้วค่ะ หลังจากครั้งแรกที่เป็นเมน หนูก็ต้องกลับมาดูที่ตัวเองนะคะ ว่าครั้งแรกที่หนูเป็นเมนเนี่ย หนูอะน้ำหนักมากเกินไปหรือเปล่า ถ้าหนูน้ำหนักมากเกินไป หนูก็ต้องไปลดน้ำหนักค่ะ หรือว่าตอนนี้หนูกำลังลดน้ำหนักอยู่หรือเปล่า ถ้าหนูกำลังลดน้ำหนักอยู่ หนูก็ต้องไม่ตัดแป้งตัดไขมันนะคะ หรือว่าหนูเนี่ยมีความเครียด หนูก็ต้องไม่เครียดนะคะ สาเหตุของการเมนไม่มามันมีเยอะมาก พี่ฝนได้ทำคลิปแก้เอาไว้ให้แล้วนะคะ ลองไปดูได้นะคะ พี่ฝนคะ เดือนนี้เมนหนูยังไม่มาเลยค่ะ หนูไม่เคยไปมีอะไรกับใครเลยนะคะ หนูจะเป็นอะไรไหมคะ โอ้เดือนเดียวไม่เป็นอะไรจ้า พี่ฝนคะ หนูจะรู้ได้ยังไงคะ ว่าหนูต้องใส่ผ้าอนามัยไซส์อะไร หนูอยากรู้มากเลยอะค่ะ ไม่ว่าเราจะจุจุเล็กหรือจุจุใหญ่ใส่ผ้าอนามัยไซส์เหมือนกันหมดค่ะ แต่ละไซส์เขาทำออกมาแตกต่างกัน เขามีตอนกลางวันกลางคืน เพราะฉะนั้นนะคะ เราใส่ผ้าอนามัยเหมือนกันค่ะ วิธีการเลือกผ้าอนามัยและสอนใส่ผ้าอนามัยพี่ฝนทำคลิปเอาไว้ให้แล้วนะคะ ไปกดหาเลื่อนดูได้นะ พี่ฝนคะ หนูไปหาหมอเรื่องประจำเดือน หมอก็ให้ยาหนูมากิน พอยาหมดไปหกวัน ประจำเดือนหนูก็มาปกติ แต่ตอนเนี้ยเมนหนูไม่มา สองสาม เดือนแล้วอะค่ะ จะเป็นอะไรไหมคะ หนูจะพึ่งยาแบบนี้ตลอดไปไม่ได้นะคะ พี่ฝนเคยถามคุณหมอแล้วนะคะ ยาปรับฮอร์โมน กินเพื่อทำให้เมนมา พอเมนมาแล้วเราต้องกลับมาใส่ใจดูแลสุขภาพเรานิดนึงนะคะ ที่เมนไม่มาบ่งบอกว่าสุขภาพไม่ดีนะคะ เมนถึงไม่มาค่ะ พี่ฝนขาหนูยังไม่มีประจำเดือน เพื่อนบอกให้กินไก่กินไข่เยอะๆ นอนไม่เกินสี่ทุ่มมันใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ แต่ถ้าหนูกินไก่กินไข่เยอะเกินไป หนูจะได้สารเร่งโตมาด้วยนะคะ และในสารเร่งโตกินมากเกินไปก็ไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหนูอยากให้เมนมา ก็ทำให้ร่างกายหนูเจริญเติบโตตามวัยอะค่ะ เดี๋ยวเมนมันจะมา มันก็มาของมันเองละค่ะ ถ้าน้องๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามพี่ฝนได้เลยนะ พี่ฝนอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีกค่ะ